โอ้พี่แนมช่วยแม่ด้วยเออช่วยแม่ด้วยดินทรายถมเท้าแม่ แนมช่วยแม่บอ โอ้กอดพี่แนม พี่แนมสิตดใส่ดังเลยดินั่นน่ะ พี่แนมตดเหม็นเลยดินั่นน่ะ
แมง
แม่งอยู่ไส
น้ำ
แนมหนีแม่ง ขายแนมแม่ขายแนมแม่ มันสิเขาแนมดิ อืม มันสิขึ้นหางแนมนี่นั่นน่ะ อืม <laughs> ตายไป
ตาย
ตายแล้ว อืม โอ้โหตาตักแตน ตาเห็นบ่นี่มุงตักแตนอยู่มือเขานี่เขาบอกว่าตักแตน อืมบ้านตักแตนพังตาตา อืมกอดพี่แนม โอ้ดมดากพี่แนมดูเหม็นบ่ เหม็นบ่ <laughs> พี่แนมเหนื่อยพี่แนมวิ่งเล่น ตักขนพี่แนง
คนใน
ก้นใหญ่เออก้นใหญ่ พี่แนมมันก้นใหญ่ติลูก อืมเพื่อนน่ะบายดากพี่แนม อืมพี่แนมใจดีวันนี้พี่แนมเล่นกับเด็ก <laughs> พี่แนมมองหน้าเลย Prim Prim เฮ็ดหยังพี่แนม <laughs> แอะเหม็น พี่แนมหนีแล้ว อืมหนีแล้ว